อะไรไหมคะท่านผู้ชม มันคือ มันคือได้เวลาที่น้องต้องลงไปกินข้าวค่ะ ก็คือ สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาที ใช่ไหม ลงยัง ลงไปยัง อ่ะตรงก็เตรียมลุกมา ลงไหม ไม่ลงเหรอ ไม่ลงแม่อัพคลิปให้พี่ๆดูก่อนนะ เออ อ่ะแม่ให้ยืดเส้นยืดสาย เตรียมรอนะ แต่นั่งลงรอนะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค อ่ะลงมา ไป แม่ลุกแล้ว ไม่กินเหรอ เอาไง กินนะเปล่า กินไหม กินก็ไปรอที่ประตู ไปรอที่ประตู เออ รู้แล้ว ไปรอสิ เออ เออ ไป ไปรอ ไปรอ อย่ามาโวย อย่ามาโวย โอ้โห เดินไปดีๆนะ ไปเลย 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 น่ะ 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 ไปทางไหน ทางไหน ทางนี้ ทางนี้ คุณได้แล้ว เออ เออ เอาไป ไปเลย เอาชามให้แม่เร็วๆ เอาชามให้แม่ เร็วๆ ฮะ อะไรนะ
มีฉีดฆ่าเชื้อน้องข้าวมา
อ่ะไป ไปฉีด เอาไป
มามามา
กินข้าว เออ ฉี่แล้วนี่ เออไป มาได้ มาได้ มาเลย บ่นโวยวายป้ามัน เอาเร็ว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  อืม อืม <laughs> ลืมอะไร ลืมอะไร
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
อืม พอแล้ว
สิบสามสิบสี่
สงสารลูก
สิบห้า เออ
เอากินไป เดี๋ยวมาแกะกล่องของขวัญ ขนมพี่เจียวค่ะ มีทั้งของพี่เจียวแล้วก็ของพี่ต้อยที่ซื้อไว้ให้นะคะ ของไม่อ่านนะคะ ของคุณพาเพลินค่ะ เดี๋ยวรอคุณพาเพลินสุดสวยมาเปิดนะคะ เดี๋ยวสิ อะไรอะใช่ของหนูเหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอ อันนั้นอันนั้นอะไรนั้นผงผัก ผงไก่ เฮ้ย เฮ้ย ขี้อวดอ่ะ มาดูก่อนยังไม่ครบนี่นี่ของพี่ต้อยอีกนี่ นี่โอ้โหพี่ต้อยทำไมเยอะจัง นี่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 ไม่เอาเหรออันเนี้ยมาเอานี่ก่อนนี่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 ไม่เอาเหรออันนี้มันไม่ให้แม่ก่อนเอออะ นี่ เห็นไหมนะอันนี้คือพี่ต้อยพี่ต้อยเขารู้ว่าพาเพลินอ่ะ กินรุ่นแบบบางนะบางเบากรอบนะเขาก็เน้นเจียวเลยว่าให้เอารุ่นนี้ส่งมาให้ตายเลย ตัวอยู่อังกฤษ แต่ขนมนี่นะ ส่งไม่ขาด นี่เทียบ เห็นไหมนี่อันนี้แล้วส่วนอันนี้ของพี่เจียวเขา อ่านี่ โอ้ยดูสิคะท่านผู้ชม โอ้ยกรีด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 อ่ะให้ป๊าแกะให้หน่อยสิมือเปิดไหม อ่ะป๊านี่แกะให้เขาหน่อย ให้เขาหน่อย
เอ้า
ขี้อวดไง
ไม่เยอะเงี้ยฮะ
ขี้อวดไงอ่ะให้ป๊าแกะให้กินไม่กินหรอ
ไม่เอานี่หรอ นี่ของใครอันนี้ของใครอันนี้ของใคร
อ่ะ ไม่กินหรอ
อันนี้ของใคร
อ่ะอ่ะนั่งลง นั่งลงรอป๊าแกะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เออขี้อวด
อันนั้นของใคร
อัน
หยิบมาก่อนหยิบมาเอาหยิบมา
เอาอยู่ทำไมจะเอาชามใส่ขนม
มาหยิบนั่นแหละมา
มันข้ามไม่ได้ป๊ามันมัน
มานี่ มา อุ้ย
นั่งลงรอ นี่เห็นไหมว่ามันมันบางเบายังไงจะให้ดู
บาง
มาบางเหมือนหมูเนี่ย เหมือนหมูสไลด์ชาบูอ่ะ
กระจก
เออ อ่า
อะไรวะ
อ่าดู นี่
โอ้ย
นี่เห็นไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
ว่ามันบางแบบเนี้ย
รอ
ถ้ามันโอ๊ย โอเคไปให้กินกันเลยเออเออ
รอรอรอ
อ่า
ช้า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 
โอเคอุ้ยนั่นเห็นไหม
ช้าช้าสิ